สิบสาม สัญญาณที่บอกว่าคุณคือ จิตวิญญาณชั้นสูง ที่อาสาลงมาเกิดบนโลกใบนี้ ชาวตะวันตกจะเรียกบุคคลประเภทนี้ว่า ยกตัวอย่างเช่น นักรบแห่งแสงสว่าง Light Worker ผลผลิตแห่งดวงดาว Star Seed เป็นต้น บุคคลประเภทนี้กำเนิดมาจากจิตวิญญาณชั้นสูง หรือมาจากดาวดวงอื่น ได้อาสาเพื่อมาเกิดบนโลกใบนี้ เพื่อทำให้โลกนี้เต็มไปด้วยแสงสว่างแห่งความรักและเสียสละ เป็นบุคคลที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ในแบบฉบับของตัวเอง ตามความสามารถของตนเอง สัญญาณที่เป็นตัวบ่งบอกว่า คุณเป็นนักรบแห่งแสงสว่าง หรือจิตวิญญาณชั้นสูง ได้แก่ สิบสาม ข้อดังนี้ หนึ่ง คุณมีเป้าหมายในใจลึกๆ ที่คุณเองก็ยังไม่สามารถตอบตนเองได้ แต่ว่าคุณรู้ว่าคุณต้องการจะทำอะไร ที่ชีวิตคุณจะมีความหมาย และสามารถเติมเต็ม รักษา ตอบแทนบางอย่างแก่โลกใบนี้ มากกว่าการแค่เกิดมาแล้วทำงานเพื่อเงิน หรือเพื่อความมั่นคงพื้นฐานอย่างคนทั่วไป สอง ชีวิตคุณยากกว่าผู้อื่น คุณรู้สึกว่าทำไมชีวิตคุณถึงได้หนักหนาสาหัสขนาดนี้ ทั้งนี้สาเหตุเป็นเพราะตัวคุณเอง หรือ Light Worker หรือนักรบแห่งแสงสว่าง เป็นผู้เลือกบทเรียนชีวิตของตัวเอง ก่อนที่จะลงมาเกิด เพื่อให้ก่อเกิดการสะเทือนในชั้นพลังงานวิญญาณ ทำให้เกิดการตระหนักรู้หรือการตื่นรู้ เป็นวิธีขัดเกลาจิตวิญญาณของเขาเอง และยังสามารถเป็นแบบอย่าง เป็นกำลังใจให้ผู้อื่นได้อีกด้วย เมื่อเวลาที่คุณเจอตัวตนของคุณอย่างแท้จริง สาม คุณเลือกที่เป็นผู้ให้ก่อนเสมอ ไม่ว่าใครที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะให้จะเสียสละบางสิ่งบางอย่างเพื่อพวกเขาเสมอ จนบางครั้งคนอื่นอาจจะมองว่าคุณโง่เขลา ที่คุณปล่อยให้ผู้อื่นมาเอาเปรียบคุณ อันที่จริงแล้วเปล่าเลย เพราะคุณเป็นคุณแบบนี้อยู่แล้ว คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณเสียอะไรไป แต่ผู้คนเหล่านั้นคิดเมื่อเวลาพวกเขาเจอเหตุการณ์แบบคุณ เวลาที่ต้องให้เสียสละเพื่อผู้อื่น ใช่ที่พวกเขารู้สึกขาดหรือต้องเสีย แต่สำหรับคนอย่างคุณ คำตอบคือไม่ สี่ คุณจะมีสัมผัสที่หก ลางสังหรณ์ ญาณหยั่งรู้ที่มากกว่าประสาทสัมผัสทั้งห้า แต่สัมผัสที่หกนี้คือ การสัมผัสทางใจ คุณรู้สึกได้เมื่อได้เข้าใกล้บุคคลอื่น คุณรู้ว่าเขารู้สึกยังไง คุณสัมผัสพลังงานที่ดีและไม่ดีได้ บางคนมีตาทิพย์สามารถเห็นสิ่งที่ผู้อื่นไม่เห็น บางคนเห็นสีออร่าออกจากร่างกายผู้อื่นได้ เป็นต้น ข้อ ห้า คุณเป็นคนอ่อนไหว คล้อยตามความรู้สึกผู้อื่นได้ง่าย จนบางครั้งครอบครัว หรือคนที่คุณรักอาจจะบอกว่า คุณเป็นคนอ่อนไหวเกินไป คิดมากเกินไป บ่อน้ำตาตื้นเกินไป แต่เหตุผลแท้จริงแล้ว คุณเป็นคนมีสัมผัสทางใจ ที่สามารถรับกระแสพลังงานจากผู้อื่น ดังนั้นเป็นสิ่งจำเป็นที่คุณมักจะต้องการเวลาส่วนตัว ในการอยู่คนเดียว เพื่อคลายประจุพลังงานจากคนอื่น ที่คุณรับเข้ามาในสนามพลังออร่าของคุณ ข้อ หก คุณเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดบุคคลที่มีปัญหา หรือแม้กระทั่งที่ต้องการความรัก คนที่ไม่ได้สนิทในบางครั้งชอบเข้ามาคุยกับคุณ มาระบายกับคุณ เพราะคุณเป็นผู้ฟังที่ดี และพวกเขาเหล่านั้นเมื่อได้ระบายกับคุณแล้ว มักจะบอกคุณว่าพวกเขารู้สึกสบายใจ เวลาที่ได้คุยกับคุณ หรือได้ใช้เวลากับคุณ ข้อ เจ็ด คุณมักจะสะเทือนใจอย่างมากเมื่อเจอเหตุการณ์ที่โหดร้าย ทารุณกรรมต่อผู้คน สัตว์ ป่าไม้ โลกของเรา เป้าหมายลึกๆของคุณต้องการให้โลกหันเข้าหากัน แสดงความรักต่อกัน เมตตากัน เพราะคุณรู้ดีว่ามันสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ ข้อ แปด คุณเป็นคนซื่อสัตย์ หากคุณต้องโกหกผู้อื่น แล้วคุณจะไม่มีความสุขอย่างมาก เมื่อคุณต้องอยู่กับคนประเภทชอบนินทา มีอัตตาตัวตน หรือมีอีโก้ คุณจะไม่สบายใจ ข้อ เก้า คุณมักจะสงสัยในตนเองว่าคุณอ่อนแอ อ่อนไหวเกินไปหรือไม่ บางครั้งคุณไม่มั่นใจ เขินอาย ซึ่งเป็นการปกปิดพรสวรรค์ของ Light Worker ด้วยสังคมที่เต็มไปด้วยการตัดสินและเร่งรีบ อาจจะทำให้นักรบแห่งแสงทุกคนลืมตัวตนต้นกำเนิดของตนเอง จงเอาชนะความกลัวมั่นใจในตนเอง และยืนหยัดเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ข้อ สิบ คุณรักในการเติบโตภายในของตนเอง คุณชอบศึกษาเรื่องราวทางจิตวิญญาณ โยคะ โหราศาสตร์ ชอบดูดวง การทำสมาธิ พลังงานบำบัด คริสตัล หินแร่เสริมพลังจักระ เป็นต้น คุณจะตื่นเต้นกับเรื่องพวกนี้ เมื่อคุณเรียนรู้มาแล้ว คุณจะชอบไปเล่าต่อบอกต่อ แต่คุณอาจจะไม่ได้สังเกตว่า เมื่อคุณนำเรื่องราวเหล่านี้ไปเล่าต่อ ผู้คนที่ได้รับสารจากคุณไป ได้มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตจากข้อความของคุณไม่มากก็น้อย นี่คือตัวอย่างของการทำหน้าที่โดยที่คุณไม่รู้ตัว ข้อ สิบเอ็ด คุณเป็นคนสันโดษ ผูกพันกับธรรมชาติ ชอบฟังเสียงธรรมชาติ ไม่ชอบสื่อโซเชียล หรือสิ่งที่คนอื่นทั่วไปชอบ คุณไม่ชอบดูละคร แต่ชอบดูเรื่องราวข่าวเกี่ยวกับภัยพิบัติ ยู เอฟ โอ เป็นต้น ข้อ สิบสอง คุณมักเป็นดั่งผู้ทำงานอยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จใดๆของผู้คนรอบกาย ล้วนมาจากคุณ คุณอาจจะนึกน้อยใจที่ถูกมองข้ามและไม่เห็นค่า แต่เมื่อคุณเข้าใจคุณจะพบเหตุผลว่า ทำไมต้องทำงานอยู่เบื้องหลัง หรือเสมออยู่ในเงา ทั้งๆที่มาทำงานให้แสง ขอให้ผู้ทำงานแสงพบคำตอบนี้ยกระดับและทุกคนบนโลกกายภาพจะ support คุณอย่างสม่ำเสมอ ด้วยหลักไร้เงื่อนไข หลายคนบ่นน้อยใจกันเยอะเรื่องนี้ ทำอะไรทำไมคนไม่เห็นค่าเลย และเมื่อก้าวข้ามความคาดหวังกับผู้คนได้เมื่อไหร่ จะเปิดสภาพคล่องอัตโนมัติ มิติที่เห็นกับผู้คนทั่วไปเปลี่ยนไป เขาจะบริการเราจนเราต้องเกรงใจ แต่ให้เขาเข้าใจว่าผลของการทำงานในเงาบังเกิดแล้ว ข้อความนี้กัลยาณมิตรคุณหิน สิทธิประเสริฐมีสอนเพิ่มเติมมาให้ ข้อ สิบสาม มีผู้อ่านแลกเปลี่ยนประสบการณ์เพิ่มเติมว่า นักรบแห่งแสงหลายคนมีอาการของโรคซึมเศร้าและออทิสติก เพราะการอวตารลงมาของเขาเหล่านี้ มีข้อจำกัดในการปรับตัวกับดาวโลก ทำให้หลายคนเป็นโรคดังกล่าว หากคุณได้อ่านแล้วพบว่ามีมากเกินกว่า หก ข้อขึ้นไป ขอยินดีด้วย เพราะคุณคือนักรบแห่งแสงสว่าง คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อร่ำรวย เพื่อสวย หล่อ เพื่ออำนาจ หรือเพื่อของนอกกาย ปัจจัยภายนอกที่คนส่วนใหญ่ต่างวิ่งไล่หาตามหา คุณเกิดมาในบทบาทหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ มีคุณค่ามากเกินกว่าสิ่งของนอกกายเหล่านั้นหลายเท่า สิ่งที่คุณกำลังจะทำต่อหลังจากที่คุณเริ่มรู้จักตัวเองแล้วว่าคุณคือแสงสว่าง คุณจะมอบความรักให้บุคคลอื่น คุณจะมอบแสงสว่างแห่งสัจธรรมให้ผู้อื่น คุณจะให้กำลังใจผู้ที่ท้อแท้ คุณจะเสียสละแก่ผู้ยากไร้ในแบบที่ผู้คนทั่วไปทำได้ยาก หากคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะปฏิบัติอย่างไร โปรดติดตามบทความตอนต่อๆไป จงจำไว้ว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณมาอ่านถึงตรงนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณเข้ามากดติดตาม แต่ความจริงคือ คุณคือคนที่ถูกเลือกแล้ว ด้วยตัวคุณเอง จิตใต้สำนึกของคุณพามาที่นี่ จนมาได้เจอตัวอักษรที่คุณกำลังอ่านนี้ หรือฟังอยู่ เพราะคุณคือ Light Worker เกิดมาเพื่อเป็นแสงสว่าง คุณเกิดมาเพื่อสร้างชีวิตอันเต็มไปด้วยความรัก และเกิดมาเพื่อเป็นขุมพลังให้แก่คนรอบข้าง เรารู้ว่าทุกคนที่สนใจอ่านถึงตรงนี้ หลายคนเกิดอาการตื่นเต้น หลายคนเกิดความรู้สึกโดนดึงดูดให้อ่านโดยไม่มีเหตุผล ไม่มีอะไรพิเศษไปกว่าคำตอบที่ว่า บทความนี้เขียนมาเพื่อตัวคุณนั่นเอง ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านของเรา ที่ที่เราจะได้เรียนรู้และนำไปปฏิบัติ เพื่อการเป็นนักรบที่แท้จริง ขอบคุณเพจ พลังชีวิต ดอท คอม เรียบเรียงข้อมูลโดย คุณสวลักษณ์ สุวรรณเครือ วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก